นักเทคนิคการแพทย์ดีเด่น ด้านส่งเสริมภาพลักษณ์วิชาชีพ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเทคนิคการแพทย์ วินัย นามธง สำเร็จการศึกษาวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาเทคนิคการแพทย์ คณะสหเวชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นทำงานในบริษัทเอกชน ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยเป็นผู้ก่อตั้งและผู้ถือหุ้น บริษัท พี ซี แอล Holding จำกัด ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันเป็นผู้ก่อตั้งและหุ้นส่วนบริษัท
เวลเมด
คอร์ปอเรชั่น จำกัด
เฮลป์เมด ไทยแลนด์
จำกัด และ
แล็บเมด เน็ตเวิร์ค
จำกัด นอกจากนี้ยังเป็นนักเทคนิคการแพทย์อาสา หน่วยเก็บตัวอย่างบนรถพระราชทานชีวนิรภัย สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง กรมควบคุมโรค โดยได้รับเกียรติบัตรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โล่ประกาศเกียรติคุณ จากสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง กรมควบคุมโรค เกียรติบัตรจากสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์ และได้รับพระราชทาน หมวกและผ้าพันคอจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หมวกม่วง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นักเทคนิคการแพทย์วินัยนามธง และกลุ่มนักเทคนิคการแพทย์จิตอาสา ได้ริเริ่มจัดทำโครงการ เอ็ม ที Hero สู้ภัยโควิด นำวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ออกแนวหน้า ร่วมช่วยเหลือประชาชนกับสหวิชาชีพสุขภาพ โดยได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีม ค้นหาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เชิงรุกในชุมชน ของสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง กรมควบคุมโรค และควบคุมดูแลรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน ออกให้บริการสวอปตามพื้นที่ระบาดต่างๆ ผลักดันให้วิชาชีพเทคนิคการแพทย์มีส่วนร่วมในการสร้างนวัตกรรมการทดสอบการใช้งาน รถโมบายแลบพระราชทาน รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน นอกจากนี้ นักเทคนิคการแพทย์วินัยนามธง ยังเป็นผู้ประสานงานในวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ เป็นส่วนหนึ่งในทีมรายงานผลการตรวจ เอ ที เค ในแอปพลิเคชันหมอพร้อม เพื่ออำนวยความสะดวกและลดค่าใช้จ่ายในการตรวจ เอ ที เค ของประชาชน ถือเป็นหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์วิชาชีพ ให้ประชาชนรู้จักเทคนิคการแพทย์ ทำให้การตรวจเทเล เอ ที เค และการออกใบรายงานผลผ่านหมอพร้อม ได้ถูกนำไปใช้ในอีกหลายๆวงการ และยังมีโครงการ Swab Delivery ร่วมกับทางทีมไรเดอร์อาสา ออกให้บริการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ให้ได้เข้าถึงการรักษา การปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นและเสียสละโดยไม่หวังผลตอบแทน ของนักเทคนิคการแพทย์วินัยนามธง ทำให้วิชาชีพเทคนิคการแพทย์ ได้รับการกล่าวถึงทางสื่อต่างๆมากมาย ทั้งหนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ และสื่อออนไลน์ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ มีบทบาทสำคัญในการประชาสัมพันธ์และการส่งเสริมภาพลักษณ์อันดี ของวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ จนเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้นำประเทศและประชาชนทุกหมู่เหล่า ส่งผลให้วิชาชีพเทคนิคการแพทย์ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง นับเป็นต้นแบบของการครองตน ครองคน ครองงาน เกิดประโยชน์ต่อสังคมวงกว้างอย่างแท้จริง สมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ เห็นสมควรมอบโล่เชิดชูเกียรตินักเทคนิคการแพทย์ดีเด่น ผู้สร้างความเข้มแข็งให้กับวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ แก่ นักเทคนิคการแพทย์ วินัย นามธง เพื่อเป็นเครื่องแสดงเกียรติคุณให้ปรากฏสืบไป
ก่อนจะมาถึงวันนี้ได้นี่นะครับ ผมขอบอกเลยเลยว่าตั้งแต่เรียนจบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์มาเนี่ย ไม่เคยคิดว่าจะมาประกอบอาชีพเป็นนักเทคนิคการแพทย์เลย ก็ทำงานทางภาคเอกชน มาตลอด ก็ต้องขอขอบคุณวิกฤตโควิดในครั้งนี้ทำให้ได้มีโอกาส ใช้คำนำหน้าว่าทนพขอขอบคุณน้องๆ เทคนิคการแพทย์จิตอาสาทุกคน ที่เข้ามาร่วมเป็นทีม เอ็ม ที Hero ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ทั้งสมาคมเทคนิคการแพทย์ สภาเทคนิคการแพทย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขในกรมควบคุมโรค ที่ให้โอกาส นักเทคนิคการแพทย์ เข้ามาเป็นหนึ่งในนักรบชุดขาว ทำให้เราก้าวออกจากกรอบสี่เหลี่ยมในห้องปฏิบัติการ ผมก็ดีใจที่ได้ เป็นไม้ขีดก้านแรก ที่ จุดประกายให้สังคม ให้ภาคประชาชนได้รู้จักวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ของเรา ก็หวังว่าน้องๆเทคนิคการแพทย์รุ่นใหม่ เด็กๆที่จบมาใหม่ๆ ไฟแรง ให้ช่วย โหมกระพือไฟให้มันลุกโชน ให้ภาคสังคม ภาคประชาชนและสื่อต่างๆ รู้จักเทคนิคการแพทย์มากขึ้น ขอบคุณมากครับ